ขออนุญาตเย็นหน่อยครับ
ครับครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีท่านสจและพี่เจริญและผู้ใหญ่บ้านหลายๆท่านและ น้องๆพี่ๆทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามครับ ผมเองก็ในฐานะที่เป็นตัวแทนความจริงแล้วผมก็ไม่ได้เป็นรองนายกอยู่แล้วครับอดีตรองนายกครับ เดี๋ยวผมไปนั่งกลับบ้านไปนั่งกับรองนายกเอ้ยรองนายกนั่งสองคนใครวะ ครับผมคือไม่ได้เป็นอะไรอย่างนี้ผมหยุดพักการเมืองหกปีแล้วครับ ผมทำการเมืองยี่สิบเจ็ดปีครับในความจริงแล้วผมก็ มาครั้งนี้ครั้งที่สองครับ จากอดีตความเป็นมาคือผมเองก็ ชอบสงสัยทุกเรื่องครับ ชอบยิงคำถามแปลกๆกว่าเพื่อนนะครับ แต่ผมเองก็ มาครั้งนี้ครับ คงจะเข้าใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในด้านกฎหมาย ยกตัวอย่างเมื่อก่อนผมไปที่ บางปะกง ครั้งแรกไปบางปะกงแล้วก็ไประยองห้าวันกว่านั้นครับ แล้วมาครั้งที่สองก็เราไปแม่เมาะกับพระนครเหนือครับผมก็มั่นใจอยู่ตรงนั้นว่า เราพูดง่ายๆว่าคนในกรุงเทพอะ ครับ ถ้าโรงไฟฟ้าไม่เจริญจริงๆครับถ้าเขาสร้างมลพิษจริงๆครับผมว่าคนกรุงเทพไม่ให้สร้างแน่ครับตรงนี้คือผมมั่นใจอยู่ตรงนั้นแต่ระบบกฎหมายระเบียบข้อบังคับทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะบังคับหมดครับ ดับฟันดักอะไรทุกสิ่งทุกอย่างครับการมีส่วนร่วม